สวัสดีครับ เช้านี้บุญมีมารายงานตัวครับ รายงานตัวยังไงไม่หันหน้ามาเลยฮะ ดูนะคะ กินใหญ่เลยนะคะ แม่เอาอาหารเปียกผสมน้ำให้กินยังกินไม่หมด แล้วก็ทำเป็นปากฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตพอแม่เปิดกล่องอาหารเม็ด รีบหันไปกินอาหารเม็ดใหญ่เลยนะคะ อร่อยอร่อยกับอาหารเม็ด วันสองวันนี้รู้สึกว่าเขาจะอร่อยกับอาหารเม็ดมากเลยนะคะ เขาจะอยากกินอาหารเม็ดมากแล้วกินนี่คำใหญ่มากเลยนะคะ คำใหญ่มากๆเขา อร่อยอร่อยมาก อาหารเม็ดที่คุณตาคุณยายหมอส่งมาให้ใช่ไหมลูก อาหารเม็ดที่คุณตาคุณยายหมอส่งมาให้ครับอร่อยมากเลยครับ กินจนใกล้จะหมดแล้วนะคะกินจนใกล้จะหมดแล้ว ถุงหนึ่งกินเก่งมากเลยนะคะเนอะกินอาหารเม็ดเสร็จก็หันมากินน้ำในอาหารเปียกนะคะ แม่กิ่งก็จะผสมน้ำให้เขากินถือโอกาสกินไปทีเดียวเลยนะคะทั้งน้ำแล้วก็อาหารไปด้วยเนาะ เขาก็จะวิทน้ำก่อนค่ะวิทน้ำพอวิทน้ำแห้งแล้วค่อยๆกินเนื้อค่ะ ดูตัวนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะ ตัวไม่เล็กเลยนะบุญมีของเรา เก่งมากครับโอ้ยหนุ่มรูปหล่อเพิ่งจะได้หันหน้ามามัวแต่ห่วงกิน เพิ่งจะหันหน้ามาโชว์พ่อแม่ FC ครับบุญมีมัวแต่ห่วงกินครับ สตูลคนสวยสตูลคนสวยทำไรลูก คนสวยของเราก็เหมือนเดิมค่ะ ในขณะที่พี่บุญมีกินข้าวสตูลก็นอนให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ นอนเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรของนางตามเคยเนี่ยค่ะ วันนี้ใครใครมาอยู่ในนี้พี่ทองก้อนด้วยนะคะพี่ทองก้อนก็อยู่ ทองมีแล้วก็ทองมีแล้วก็ ทองเพิ่มค่ะทองเพิ่ม ทำอะไรคนสวยทำอะไรลูกฮะ ส่วนบุญมีของเราเนี่ยค่ะ กิน ดูลีลาดูลีลา ลีลาที่น่ารักน่าเอ็นดูของนางนะคะ เห็นสตูลเขาทำอะไรล่ะแม่กิ่งเห็นแล้วมีความสุขนะคะ คือเราคนเลี้ยงเราก็มีความสุขนะเพราะอะไรเพราะเห็นเขาทำแล้วเขามีความสุขค่ะ นี่แหละเขาถึงบอกว่า เลี้ยงแมวทำให้บำบัดให้จิตใจเราแบบว่า ได้ยิ้มได้หัวเราะได้ทุกวันนะคะ พ่อแม่คิดอย่างแม่กิ่งไหม เหมือนอย่างที่บางท่านบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ พอได้เลี้ยงแมวแล้วก็เขาก็ทำให้ความที่เป็นซึมเศร้าอ่ะหายไปนะคะ หายไปเหมือนกัน อย่างแม่กิ่งเนี่ยบางครั้งแม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าแม่กิ่งเป็นหรือเปล่านะคะแต่พอแม่กิ่งได้มีพวกเขาแล้วเนี่ย มันมาเติมเต็มให้แม่กิ่งเยอะมากเลยนะคะมาเติมเต็มให้กับชีวิตเรา อย่างทุกท่านบางท่านอาจจะไม่ได้เลี้ยงเองก็มาดูพวกเราได้นะคะบางท่านไม่ได้เลี้ยงเองมาดูความน่ารักของลูกๆแม่กิ่งได้ เนี่ยโดยเฉพาะคนสวยเนี่ย พอเราได้รักเขาแล้วอ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ จะนั่งจะนอนจะเล่นตีลังกาอะไรของเขาอ่ะแล้วยิ่งเห็นเขาทำแล้วมีความสุขอ่ะ เราก็สัมผัสได้เนาะ สัมผัสได้ว่าเขาอ่ะมีความสุขเราก็มีความสุขตามค่ะ บุญมีอิ่มแล้วเหรอลูก ยังไม่อิ่มหรอกค่ะเดี๋ยวกินต่อ เดี๋ยวนี้เขากินข้าวเขาจะกินไปเรื่อยๆของเขานะคะ อันนี้บุญมีมองน้องนะคะมองน้อง พี่ทองก้อนออกมาครับลูกครับเดี๋ยวนี้พี่ทองก้อนอยากเข้ามานะคะ เป็นความสุขของพี่บุญมียามเช้าวันนี้นะคะ ที่กินข้าวไปแล้วก็ดูน้องๆไปค่ะ เร็วๆรีบกินข้าวรีบกินข้าว ทองมีเล่นนะคะเล่น ข้างล่างมีของเล่นไม่ค่อยเล่นนะคะแต่พอในห้องอ่ะมันมีของเล่นอันนี้อยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะแต่เขาเล่นสนุกสนานมากเลยนะคะทองมีอ่ะ เขาจะเดาะเล่นไปเดาะเล่นมาของเขานะคะ วิ่งเดาะวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยค่ะ ดูนะคะแม่กิ่งให้ดู คาบมาแล้วก็ไว้เดาะเล่นคนเดียวนะคะ คนสวยได้แต่นั่งมองพี่ ไปลูกไป สะเดาะสตูลเดาะบ้างสตูลเดาะบ้าง อยู่นี่ลูกมานี่แล้ว งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆในยามเช้าให้พ่อแม่ FC ได้เห็นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมค่ะขอบคุณค่ะพี่ทองก้อนอย่าเอาหางปิดสิลูก ทองก้อนอย่าเอาหางปิดครับ